Hi hi เกลลี่สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่วัดลำพูนใช่ไหมลูก
ใช่
เดี๋ยวเรานะคะจะออกไปซื้อของกินกันใช่ไหม วันนี้มากับน้องธันวาด้วยค่ะ สวัสดีครับก่อนเลย ครับเก่งจังเลยโอเค
กับไอดินด้วย
นี่นะคะอาริน Channel อยู่ทางนี้นะคะทุกคน ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะไปหาของกินกันไปเลย นี่นะคะออกมาจากวัดแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ด้านนอกนะคะ ก็จะมีพ่อค้าแม่ค้ามาขายของ ซึ่งตอนนี้เกลลี่สั่งอะไรคะ
ไม่รู้
ไมโลน้ำโปรดนะคะท่านมาเอาน้ำอะไรไหมลูก
ไม่รู้
ไมโลเหมือนกันเหรอ โอเค นี่นะคะทุกคน เราสั่งน้ำไว้เรียบร้อยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นของกินเนาะ นี่เราเจอกับขนมยุค 90 นะคะทุกคน ตอนนี้เราธันวาเลือกขนมอยู่นะคะ เยอะมาก ขนมน่าทานสุดๆไปเลย เปิดไฟเรียบร้อย อ๋อลูกโป่งวิทยาศาสตร์ไปด้วยเหรอลูก โอเค นี่นะคะ ต่อไปพี่เอ็มเลือกนะ พี่เอ็มเลือกที่ไหนเป็นคนถ่าย <laughs> โอเค ทุกคนนี่เลยองุ่นเคียวโฮก็มีนะคะอ่ะต่อไปก็ทำมาเอาอะไรครับ
เอา น้ำส้ม
เอาน้ำส้ม โอเคหนึ่งแก้วแก้ว30 บาทนะคะ เป็นโค้กวุ้นแบบนี้นะ นี่ไหนขอดูตังค์ธันวาหน่อยครับ นี่มีตังค์ด้วย โอเค นี่ป๊อปคอร์นไหนธันวาครับไหนดูหน่อยได้แล้วนะคะโค้กวุ้นโอเค เป็นน้ำส้มวุ้นแทนพี่เกลอะไรอีกคะไปดูซิว่ามีอะไรน่าทานอีกป้ายนี่เกลลี่ซื้ออะไรลูก
ซื้อไส้กรอกค่ะ
ไส้กรอกทอดนะคะเป็นไส้กรอกแดงแบบนี้นะไส้กรอกในตำนานแล้วก็มีเกี๊ยวด้วยนะ ไปค่ะจ่ายตังค์40 บาท นี่ทุกคนตอนนี้น้องธันวาแวะ ซื้อไส้กรอกลูกชิ้น นี่ทุกคนไก่ปิ้งหมูปิ้งนะคะ ตอนนี้พี่เกลเลือกหมูปิ้งแล้วนะคะ6 ไม้ทุกคนนี่น่าทานมาก ว้าว แฮแดนอลินอร่อยไหมคะ
อร่อยไหม
อลินกินไส้กรอกพี่เกลอุ้มอีกแล้วเป็นไงบ้างพี่เกลเมื่อยไหม
เมื่ออยู่
นี่พี่ใหม่ซื้ออะไรคะตอนนี้
ลูกชิ้น
กินเยอะไม่ดีนะเดี๋ยวน่าจะกลมลูกชิ้น แทนแวะมานั่งนะคะทุกคนนี่พี่ใหม่ทานลูกชิ้นยำ
ทานโอ
ลูกชิ้น ยำลูกชิ้นนะทุกคน นี่เกลลี่กำลังเล่นอยู่นี่นะทุกคนมันเป็นอะไรเนี่ย
เล่นลูกโป่งวิทยาศาสตร์
อ๋ออยากเล่นลูกโป่งวิทยาศาสตร์เหรอครับโอเค อ๋อมันจะเป็นอุ้ยแตกไปเลย ไปเดี๋ยวเราจะทานอาหารกันก่อนนะคะนี่ดูน้องอลินนะน้องอลินทำอะไรคะ กินไส้กรอกค่ะนี่ยังไม่หมดเลย โอเคข้าวเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนมืดเลย เมื่อกี้เราก็ไปส่งน้ำพระธาตุเสร็จเรียบร้อยแล้วนะทุกคนนี่พระธาตุสวยมากเลยนะคะธันวาโอเคตอนนี้งบธันวา100 บาททำไมยังเหลืออยู่ใช่ไหมลูกโอ้โหเก่งมากเลยประหยัดไม่ใช่อะไรนะคะ คือเอาตังค์ไม่ออก <laughs> เอาพี่เกียร์ฟอนพี่เกียร์ฟอนโอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ